เรื่องกองหน้า บี จี ไป ก็น่ามันจบไปตั้งนานแหละแต่ว่าก็มาเล่าทยอยเอาดานิโล
ใคร
อัลเวสไงจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่
ชลบุรี
ใช่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องใหม่อะไรมากมายแต่ว่าก็เปิดได้แล้ว
อ๋อที่หัวหัวนั่นนะ
หัวล้าน
ใช่ ก็ โค้ชธงก็รับทราบหมดแล้วดีลดีลที่จะมีการซื้อขายหรือดึงมาเนี่ยคือโค้ชธงก็จะทราบอยู่แล้วก็คือถ้าเขาบอกว่าเขาทำได้เขาโอเคก็สโมสรก็ก็จัดแจงมาให้ซึ่งนักเตะก็หมดสัญญาชลบุรีอยู่แล้ว
อืม
ก็ เซ็นล่วงหน้า มาอยู่กับทาง บี จี ปทุม เงินเดือนอยู่กับชลบุรี สามแสนห้า
อืม
เดือนไม่แพง
พอมาอยู่บีจีแล้วสองแสนห้า
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
พี่เรานึกถึงตัวเราเองว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วเงินเดือนเราลดขนาดนี้เราโอเคไหมล่ะ คือถึงแม้จะบอกว่าทำงานทำงานเพื่อ
เอา ถ้าใจมันรัก
เพื่อฟุตบอลนะ
ใจมันรัก
ใจรักเหรอ
ใช่
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
เอาก็ตอนเล่น
ขอโทษญาตนะถ้าใจรักคือ
ไม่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 
คือท่านฟาอิโบเกียใจใจรัก
ไม่
ที่จะคิดไม่ได้ครับ
เจตอนเล่นที่มาเลได้แสนเดียวเวียดนามจ้างไปสองแสนกูยังไม่ไปเลย
มันกี่ปีมาแล้วยุคนั้นน่ะ
เฮ้ย แสนสองแสนนี่มันต่างกันแสนโอ้โห
ยุคนั้นอ่ะอ่ะ
ยุคนั้นกี่ปีแล้วก็ยี่สิบกว่าปี
แล้วแล้วทำไมไม่ทำไมไม่ไป
อยู่นั่นกูสบายกูชอบเอามันมีนะใครจะไปรู้
เออ
เอาจริงๆ เขาเรียกว่าเออเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ
สุขนิยมได้ไหมใช้คำนี้ได้ป่ะ
เออ
สูงนิยม
เอ้ยมีด้วยเหรอวะก็เคยสุริโย
อ่ะก็เป็นสุขนิยมไงวิถีไง
โอ้โหวิถีสูง
วิถีสุขนิยมไงทำไมอ่ะ
เออได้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 
ได้ได้ได้ก็ไม่ไปอ่ะ
ใช่ ครับที่อยู่ยาก
อ่า
อ๋อครับที่
ครับใจก็อยู่ไม่ได้ <laughs> สุดท้ายแล้วไม่ต้องมีที่อยู่แม่งเลย
ใช่ก็นี่แหละอยู่อย่างนี้ไป ก็ ดานิโลก็เป็นกองหน้าที่จะเข้ามาฉะนั้น โควต้าของ บี จี ก็สรุปไปได้เลยโควต้า บี จี เนี่ยคือ กองหลังก็คือเรนโตเคลิช ของชลบุรีอันนี้
เหมือนเดิม
อ่า
ก็หมดสัญญาแล้วก็มาอยู่กับ บี จี อยู่แล้วนะครับมาเซ็นตามกฎบอสแมน
อ่าอ่า อืม
แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือวิกเตอร์คาโดโซ ก็จะกลับมา
อ่า
ผมทราบว่าน่าหมดสัญญากับ บี จี แต่ว่าอันนี้คือเขาก็เรียกกลับมาแล้วก็คงต่อกัน
โอเค
เจรจากันจะมีโควต้าต่างชาติสองแล้ว
อืม
สาม ดานิโล อัลเวสกองหน้า
อ่า
นะครับสี่คาดว่านะ มันก็ไม่รู้นิ่งไม่นิ่งไงคือสเตนิโอจูเนียที่ยังอยู่ในชุดนี้ก็น่าจะอยู่ต่อน่าจะอยู่ต่อนะครับน่าจะอยู่ต่อ
อ๋อคนเดิม อ่าคนเดิมคนเดิม
แล้วก็ก่อนเนี้ยมันมีนักเตะที่อยู่สัญญาของ บี จี อยู่แล้วคือเวลโก้ฟิลิโปวิชกองหลังที่เล่นกับเชียงใหม่ เอฟ ซี
อ่า
แต่ว่าเวลโก้เนี่ยแน่นอนยังไงน่าจะต้องพองถ่ายไปเล่นกับทีมทีมอื่น
อืมอืม
ทีมอื่น
นะครับฉะนั้นมันตอนนี้มันก็จะกลายว่าจะเหลือกองหน้าถ้าเป็นตัว ต่างชาติ ก็จะเหลือพื้นที่พื้นที่หนึ่งใช่ไหม น่าจะครบก็ มีอีกหนึ่งผู้เล่นเป็นกองกลางตัวรุก คือเฟรดดี้ อัลวาเรส
อ๋อที่ที่ที่ลงข่าวมาใช่ไหม
เฟรดดี้ อัลวาเรสก็เป็นตัวดีกรีทีมชาติคอสตาริกา อันนี้ก็น่าจะน่าจะมาครบแล้วแล้วก็รออิกซานกลับมา เจ็บใช่ไหมฉะนั้นเพย์ออฟของ
อืม
บี จี ก็จะใช้โควต้าอาเซียนเป็นเอเชียได้ก็พวกอิรฟานฟันดี้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
เป็นเอเชีย ไอ้ฟัง
แล้วแล้วเอเชียญี่ปุ่นยังอยู่ไหม
มารุชิกลับ
กลับใช่ไหมอืม
มารุชิกลับ นั้นโควต้าเอเชียของ บี จี เนี่ย ก็คาดการณ์กันไว้เดี๋ยวจะนำเสนอในตอนต่อไปก็คือ คิดว่าตามข่าวบอกเป็นอุซเบกิสถาน ผมก็มองเป็นคนอื่นไม่ได้ผมก็เลยมองเป็นอีกอร์เซเกเยฟ อีกอร์เซเกเยฟเนี่ยคือเคยเล่นกับทีมไทยด้วย
อีกอร์
อีกอร์เซเกเยฟอุซเบกิสถาน
บุรีรัมย์หรือเปล่าอีกอร์
ไม่ใช่เป็นกองหน้า
กองหน้า
อีกอร์เซเกเยฟเนี่ยเคยเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายด้วย
เคยเล่น เค
อ๋อ เคยเจอทีมชาติไทย
แล้วก็ เจอทีมชาติไทยในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่มาโน่ทำที่เราแพ้เขา
อ๋อที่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 ล่าสุดเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าเคยเล่นเคยเล่นกับทีมไทย
เออ แล้วเคยเคยเล่นทีมไทยเนี่ย เคยเจอยุคโคซิโก้ตอนนั้นเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่
อ่า
อืม
คิงส์คัพที่โคราช ตอนนั้นเขาเป็นกองหน้าตัวหลักเลยนะ
อ๋อ อ่า
เออเขาเป็นกองหน้าตัวหลักเลย
อืมอืม
อ๋อนี่คือนำเข้ามาเลยใช่ไหม
ที่ที่ที่ชนะไทยห้า ห้าสองอ่ะตอนนั้นนะชนะเราอ่ะ นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นคนนี้เพราะว่าอายุนามเขาก็เริ่มเยอะแล้วตอนนั้นเขายังเป็นดาวรุ่ง
อืมอืม
อืม
ดาวรุ่งอยู่แล้วก็ในอุซเบย์ล่าสุดที่เจอไทยในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกอ่ะที่ไปเล่นบ้านเขานะ
อืม อ่า
ก็อีกอร์เซเกก็ยังเล่นอยู่รู้สึกว่าเกมเจอไทยน่าจะเป็นสำรองถ้าผมจำไม่ผิด
อืมอืม
เพราะกองหน้าตัวหลักเขาเป็นอีกตัวแล้วที่ไปเล่นในในลีกอิตาลีอ่ะ
ครับ
เออตอนที่เขาก็เป็น choice หนึ่งที่ที่น่าจะมาเล่นในไทยก็น่าจะโอเค เพราะรูปร่างก็ใหญ่ด้วย
ใหญ่
พักบอลเก็บบอลได้แต่ไม่รู้ว่า official จะเป็นยังไง
อืม
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่เปล่า ตรงตรงป่ะจำหน้าไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ประมาณเนี้ยตัวประมาณนี้แหละอีกอร์เซเกเยฟจำชื่อได้
อุซเบย์
เออประมาณนั้นครับใช่ใช่ อายุประมาณสามสิบเนี่ย
ทรงผมยี่สิบเอ็ดอายุสามสิบใช่ได้
อืมแต่เขาเล่นทีมชาติเขาแต่ก่อนเขาใส่เบอร์ใส่เบอร์เก้ามั้งช่วงก่อนนะ อืม อันเนี้ยก็น่าน่าจะจบ ครบ ครบทุกคนถ้าไม่ไม่เปลี่ยนอะไร นะครับตามนี้สเตดิโอก็ในลีกก็เอาไว้เป็นอาพูดตามหลังเนาะอาจจะเป็นโควต้าลอยคือเป็นโควต้าไว้พักสลับสับเปลี่ยนหมุน
อืมอืมอืม
เป็นอะไรไป
ตัวหลักจะเป็นยังไงคือตอนนี้ตัวรุกเนี่ย มันจะเป็นเฟดดี้ อัลวาเรสที่เล่นตัวรุกเป็นเป็นเบอร์สิบ
อ่า
ครับ
อ่า
เบอร์สิบแทนเนี่ยแหละเอามาเป็นหมุนก็ยิมบอลชิตอะไรเงี้ยท่านต้องดูว่ากรณีของเฟยถ้าเฟยไม่จบ อันนี้อาจจะต้องไปดูตัวไทยคนอื่นที่ ก็ต้องดูว่าจะเอาเป็น choice หลักหรือจะเป็น choice สำรองก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าเฟดดี้ อัลวาเรส เป็นยังไงเดี๋ยวจะมาแนะนำให้อีกทีนึงแล้วก็จะจะทำข้อมูลมาให้ทีแล้วกันว่ามีที่มาที่ไปยังไงเพราะรูปร่างก็ไม่ค่อยได้ใหญ่เท่าไหร่
อืมอืม เขาเล่นอยู่ลีกลีกไหน
จำไม่ได้เตรียมไว้ละเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับ ก็ ยังไม่ใช่ดีลที่ว้าวเอาพูดตามหลังเนาะถ้าถ้าจบอย่างนี้ของ บี จี นะแต่ว่าเขาคงเลือกแล้วว่าถ้าโค้ชเขารับทราบว่าเขาทำได้สโมสรแจ้งให้รับทราบว่าจะมีตัวนี้เข้ามานะแล้วเขารับรู้มาก่อนแล้วเขาจะทำ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ก็ต้องเป็นสิ่งที่โค้ชธงต
อื้ม
องไปปรุงให้มันออกมาโอเค
อืม
เพราะตัวไทยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่สำหรับ บี จี
ครับ
ก็ยังก็ยังอยู่
ใช่
ยังอยู่กันหมดอยู่แล้ว อ่า อันนี้ก็น่าน่าวัดน่าลุ้น แต่ที่น่าจับตามองก็คือชลบุรี ใช่ไหมชลบุรีนี่คือเดี๋ยวรอเทกุ
อ่า
อืมใช่ใช่
สรุปแผนว่าจะยังไงซึ่งผมว่านี่แหละติดตามคิดไซด์โค้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยให้ฟังเพราะว่าเราไลฟ์วันจันทร์เราก็จะเล่าอย่างนี้ไปแต่ว่าเดี๋ยวเวลาเราทยอยทำไปเราก็จะไล่เป็นทีมไล่เป็นดีลให้แล้วกันนะครับก็ลองดูดีลของ บี จี ในมุมผมผมก็คิดว่ามันไม่ว้าวแล้วถ้าจะเบียดไปแย่งแชมป์กับทางบุรีรัมย์ แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนเรายึดเป็นระบบทำไป ก็ก็ได้วัด
ก็ไม่แน่
ก็ก็ได้วัด
ใช่ไหม
เรื่องการยืนระยะแล้วกัน
ถูกต้อง
ตัวผู้เล่น
ใช่เหลือเรื่องวิระยะนี่แหละ
แล้วก็ผมห่วงเรื่องเดียว บี จี ถ้าไม่แก้ปัญหาตัวเจ็บเอามาก็ยังน่าน่าสนใจเคลิชก็ช่วงหลังก็เจ็บบ่อย เอาว่าตามหลักไดโลก็เจ็บ
เจ็บเจ็บใช่ใช่
อ่าแล้วเจ็บตั้งไปปลายกับชุบเนี่ยเพิ่งจะกลับมา
แต่ทุกอย่างที่บีจีเขาพร้อมไม่ใช่เหรอถูกไหม
ใช่แต่ว่าอย่าลืมนะว่าปัญหาพวกนี้ไอ้คำว่าพร้อมเนี่ย
อ่า
ก็เจ็บกระนาวมาแล้วนะก่อนหน้านี้
อืมเข้าใจเข้าใจ
ถูกไหมคือเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอาการอะไรซึ่งเนี้ยสโมสรได้บทเรียนมาแล้วเนี่ยผมว่าเขาจะต้องมานั่งแก้ปมพวกนี้ก่อนคือ มันอาจจะไม่หนีกันมากก็ได้คลาสนักเตะเรื่องเรื่องเรื่องโปรไฟล์มันหนีกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันเจอกันแล้วแท็กติกมันได้ผมว่ามันก็พอไปได้
แต่เรื่องเจ็บนี่อายุสำคัญนะ
ใช่
ใช่ก็อายุใช่
อายุ ถ้าเกินเกินเลขสามนี่ฟื้นฟื้น
ฟื้นยาก
ฟื้นยากนะคือเขาเรียกว่า
ฟื้นใช้เวลา
เออมันต้องใช้เวลา
อ่าฟื้นใช้เวลา
อืม
ต่อให้คุณจะมี อะไรดีขนาดไหนนะ เวลาเท่านั้นถูกไหมไม่เหมือนพวกเด็กๆหนุ่มๆนะใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ ถ้าเด็กๆมันจะฟื้นฟูเร็ว
อ่าแล้วต้องคุยเรื่อง อ่า ไอ้นี่ด้วยนะว่า คือหลังหลังจากเนี้ยเรื่องตัวตัวพวกเนี้ย คือด้วยด้วยคุณภาพที่ที่เอามาเนี่ย
อืม
คือสโมสร สโมสรเขาอะถ้าเขาคิดว่าแผนนี้จะไปแล้วถ้ามันไม่ work อะเขาไปเปลี่ยนตอนกลางทางเนี่ยมันก็จะเป็นงานยากเหมือนกันนะ ในการปรุงใหม่พี่พี่นึกออกไหม
เข้าใจเข้าใจ
สมมุติว่า
อ่า
โอเคเขาอาจจะเปลี่ยนไม่หมดหรอกยกชุดอะไรเงี้ย แต่สมมติไม่ดีมันต้องมีเปลี่ยนบ้างใช่ไหมตลาดซื้อขายมันก็มีอะไรเงี้ย
ถูกถูก
เออก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดเท่าที่เห็นนะ ตอนเนี้ย
แต่
ถ้าไม่เจ็บมันน่าจะดีกว่าเพราะสิ่งหนึ่งที่บุรีรัมย์มีนอกจากตัวดีแล้วคือไม่ค่อยเจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่ค่อยเจ็บ
เออนี่มันต้องมาคู่กันนะบอลลีกอะซึ่งทีมอื่นอะ แพ้ภัยตัวเองหมดชลบุรีก็จ่าฝูงตอนโค้ชเตี้ยทำก็เจ็บแปดเกมแรกก็สองฤดูกาลอะ
ตอนแรกๆ ใช่ก็เจ็บ
อืม
สองฤดูกาลหลังก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เลขสองก็แกว่งแบบเละหมดเลยมันก็จะเป็นเรื่องเดิม
มันต้องมองถึงเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วก็ถ้ามองอีกเรื่องก็คือความสม่ำเสมอด้วยนะมาตรฐานถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
นะ
อืม
เอ่อบุรีรัมย์เนี่ย ต้องยอมรับว่า มาตรฐานเขาเขาดีนัดไหนนัดไหนที่เขาเล่นไม่ดีแต่เขาก็เอาตัวรอดได้ โดยเฉพาะ
อืม
ใช่ใช่
นัดที่แบบกดดันกดดันเขาสามารถนะ
กดดัน
ใช่ไหม เพราะหลังๆเนี่ยเขามาปล่อยเขาก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันในนี้ไปแล้วอะ
ใช่
แต่นัดไหนที่เขาวัดที่เขาวัดอะเขาได้ตลอดนะ
ใช่ คือตอนแรกเขาจะวัดไร้พ่ายแต่พอเขาเขาเสียกับบียูเนี่ยแน่นอน
ใช่ใช่
อืม
มันไม่ใช่ว่าความกระหายลดลงนะแต่มันทำให้เราแวดระวังว่าพอแพ้เป็นแล้วเนี่ย ในบอลถ้วย
อ้าว
คือต้องชัวร์แล้ว
พี่พี่คิดว่านักเตะบุรีรัมย์มันรับกับความกดดันได้ดี
ต้องชัวร์ นิ่งนิ่ง
นะ
ความนิ่งความนิ่ง
นิ่งกว่าคนแข่ง
แล้วก็
นิ่ง
ใช่
หลายๆหลายๆทีมเนี่ย นักเตะบางนัดบางครั้งมันรับกับ คำว่ารับกับความกดดันมันไม่ใช่ว่าต้องสิบเอ็ดคนนะโค้ชแขกนะ
ครับ
บางทีไอ้ตัวที่เราหวังๆบางทีเอ้ยมันนั่นมันทำไมมันอยู่มัน drop มันไม่ยิงมาใช่ไหม
อ่า มัน
อืม
มันผิดฟอร์มไปอะไรเงี้ยนะมันผิดฟอร์ม
เออนะจริงๆนะมันมันสำคัญ
ฉะนั้นเออฉะนั้นเรื่อง บี จี ก็ต้องมาคุยกันต่อว่าสรุปมันจะเล่นหลังสามหรือหลังหลังสี่ ถูกไหม
อ๋อ
ด้วยเซนเตอร์ที่ไปอ่ะ
อาจจะหลังหกก็ได้
หกหก
<laughs> ถูกป่ะ
รับ
หลังหก
ถ้าหลังหกต้องตามแมตต์สมิธมา
โอ้โห
เอาละ
เพิ่ม
นี่คุณ
ไม่ใช่ก็พูดตรง
คุณเนี่ยชอบเหลือเกินนะ
พูดตรงๆคือคือตอนนี้สมมติถ้าเราคุยเรื่องนี้เซนเตอร์วิกเตอร์ก็เล่นเล่นบิวอัพไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่แล้ว
กับสมิธแมทเนี่ย เออ
ใช่ไหมวิกเตอร์คาร์โดโซ่อ่ะ
เฮ้ยก็ไม่ไม่ถึงขนาดที่แบบไม่ได้นะ
เขาเข้าใจเข้าใจแต่ว่าแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเราเรากำลังดูไงอิรฟานก็ก็เป็นสายแบบ
แต่ก็ได้
สกัดอยู่แล้วป้องกัน
ถ้าส่งนี้หลัง
อาถูก
มีจักรพันธ์ไพสุวรรณที่จะเป็นบิวอัพแบบแบบโอเคนะพูดตัวนะ
สาม
โอ้โหแต่แต่บอกตรงนะบอลสไตล์บีจีก็ไม่ถึงขนาดไปยุอัพมากหรอก
ก็ไม่ผมจะบอกว่าตัวที่เสริมไปอ่ะอาจจะกลายเป็น
ใช่ไหม
character เหมือนตอนที่พี่โอ่ง
พี่โอ
ถูกต้องเขาอาจจะไปมอง
ทำก็ได้นะ
ครับ
ถึงลูก
เน้นจากแบบแพ็คแน่นแต่จะเป็นหลังสาม
ใช่
เพราะว่า
สี่ผมไม่รู้
รับและโต้พี่
โค้ชธงนี่ก็ถนัดลูกไอ้นี่เหมือนกันนะเห็นไหมอยู่นครปฐมก็ทุ่มกุ้งทุ่มกุ้งทุ่มไกลอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละแล้วพวกพวกนี้เกาหลังตัวสูงเลยนะ
เออ ถูก
อืม
เคลิช
ใช่ใช่
ดักลาสคาร์โดโซอิรฟาน
ลูก set play น่าจะต้องมีเยอะ
ถูกต้อง
เออผมว่าอาจจะกลับไปเป็นไปนั้นก็ได้
นี่ อ่าประจวบประจวบเตรียมไว้เลย
แล้ว
เตรียมไว้เลยเตรียมไปซื้อตัวสูงๆไว้เลย
อ่าเห็นไหม แต่มานั่งคุยกันได้ได้มุมมองว่าเป็นไปได้
ไม่งั้นเดี๋ยวไปซื้อประตูนี่มาเลย เด เค อาร์ มา
เดี๋ยว มันก็เกินไป
เกินไปเอ้ยมีชัดชัยอยู่แล้วเนี่ย
อ่า อ่าจัด
เออแล้วชัดชัยเป็นไงอ่ะ
จัดใช้ก็กลับ บี จี ครับ
เขาใช้
เอาแล้วคุณเอาประตูที่ไหนใช้อ่ะ
กำลังหาอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยเองอันนี้ทีม
โอ้โห
กำลังหาอยู่
เขาเดี๋ยวผมไปหาทำข่าวให้เอ่อเรื่องประจวบเขาก็จะมีเสริมครับนี่มันไล่เสริมกันก็เยอะแล้วครับ
เหรอ อ๋อนี่คือชัดชัยนี่เอากลับเลยใช่ไหม
ก็ เขาเขาก็กลับครับเขาก็กลับ
อือหือ
ฟอร์มอย่างนี้ไม่เอากลับได้ไงเอาพูดตามหลักถูกไหม เออก็
เสียดายเหมือนกัน
มันก็ มันเป็น timing อยู่แล้วครับเพราะว่าตอนนี้เขาเอามาเขาก็อ่าเขาเลือกกิติพงษ์ไว้แต่เขารู้แล้วว่าถ้าบอยกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องได้
จริงๆประตูประตูในเมืองไทยนี่มันก็มีนะ
นี่ครับ
ถามว่าไม่ใช่ไม่มีนะ ประตูเมืองไทยนี่ก็มีเยอะนะเออไม่ใช่ว่าแบบมันจะขาดคนนี้แล้วไปจนในนั่นเลยนะ
อืมแต่เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ตรงนั้นเอาก็เดี๋ยวรู้ของโค้ชธงเนี่ยน่าสนใจว่าจะเป็นระบบ formation ไหนกับตัว